สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มผู้ศึกษา โครงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสาน ปลาส้มจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จะขอพาทุกท่านไปรับชม รับฟัง และศึกษาเกี่ยวกับกรรมวิธีในการทำปลาส้ม ตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ที่วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์แปรรูปปลา บ้านท่าลาด อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ที่วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้มีการแปรรูปปลาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น ปลาสวายเส้นปรุงรส ส้มปลาสวาย หม่ำปลา ส้มไข่ปลา ปลาส้มสายเดี่ยว และปลาส้มตัว โดยทั่วไปแล้วปลาที่นำมาแปรรูปมักจะเป็นปลาสวาย ปลาตะเพียน ปลายี่สก แต่ปลาที่นิยมนำมาใช้มากที่สุดก็คือปลายี่สก เนื่องจากตัวเนื้อปลาจะมีความเหนียวนุ่มมากกว่าปลาชนิดอื่นๆที่กล่าวมาข้างต้น โดยข้อมูลที่กลุ่มผู้ศึกษาจะนำมาเสนอต่อจากนี้ นั่นก็คือ ขั้นตอนการทำปลาส้มสายเดี่ยว
ในช่วงเช้ามืดกลุ่มสมาชิกบางส่วนจะเริ่มทำการออกไปหาปลา และจะนำปลาที่หามาได้กลับเข้ามาเทียบฝั่งในช่วงประมาณเวลา แปดโมงเช้า หลังจากนั้นก็จะนำปลามาล้างน้ำทั้งหมดสามรอบ และเริ่มทำการถอดเกล็ด หลังจากนั้นนำปลาไปผสมกับกระเทียม ข้าวเหนียวนึ่งสุก เกลือสินเธาว์ และน้ำตาลเล็กน้อย จากนั้นจึงนำไปเข้าเครื่องผสมครับ
เสร็จแล้วนำไปแช่เย็นอย่างน้อย สาม ชั่วโมง เพื่อให้เนื้อแน่น เมื่อแช่เย็นแล้วนำไปปั้นเป็นก้อนกลม โดยปกติแล้ว หนึ่ง กิโลกรัมจะได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสอง ก้อน ในส่วนของใบตองที่นำมาพันเนื้อปลา ให้ทำการล้างและเช็ดทำความสะอาด ต่อจากนั้นฉีกเป็นเส้นตามแนวใบตอง เพื่อทำเป็นสายเดี่ยวค่ะ
ในการพันส้มสายเดี่ยว ให้ใช้ใบตองสองเส้น วางทับกันเป็นเครื่องหมายกากบาท หรือใช้เส้นเดียวพันรอบตัวเนื้อปลาก็ได้ เท่านี้เราก็จะได้ส้มสายเดี่ยวมาเป็นที่เรียบร้อย ปลาส้มที่เสร็จแล้วจะสามารถเก็บไว้ทานได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของโครงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสาน ปลาส้ม ที่ผู้ศึกษาได้ทำการลงพื้นที่ไปศึกษาที่วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์แปรรูปปลา บ้านท่าลาด อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ